สวัสดีครับพ่ออิ
แม่แอน
น
น้องเกด
อ่าวันนี้วันนี้จะต้องมันแน่ๆค่ะวันนี้ค่ะ
มันยังไงคะ
มีการ battle ค่ะ battle กันค่ะ
battle ต่อสู้ชกกันเลยอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะเราจะมาทำการทดสอบว่าใครเนี่ยสามารถตอบคำถามนะได้เร็วคิดต้องเร็วนะฮะเร็วเร็วถูกต้องและไวด้วยนะคะเป็นการแข่งขันระหว่าง
ถูกต้อง แม่แอน
แม่แอนกับ
เกดไม่รู้
น้องเกดเดี๋ยวเราจะเล่นผ่านแอปหนึ่งนะชื่อว่า
kahoot
นะครับถ้าใครเคยเคยเล่นอาจจะคุ้นเคยดีแต่ถ้าใครไม่ไม่ยังไม่เข้าใจเดี๋ยวดูไปก็จะเข้าใจเองนะคะจริงเป็นคำถามแล้วก็ตอบ
หนู เป็นเกมที่โรงเรียนหนูเล่นบ่อยมาก
โอเคคำถามพ่ออินจะเป็นคนตั้งมีเจ็ดข้อข้อหนึ่งตอบได้
สิบวิ
สิบวินาทีนะคะใครเร็วหรือถูกจะมีคะแนนถูกอย่างเดียวแต่ช้ากว่าคะแนนจะน้อยกว่ารวมกันเจ็ดข้อใครได้คะแนนเยอะกว่าก็จะเป็นฝ่ายชนะใครได้คะแนนน้อยกว่าก็จะต้องถูกทำโทษโดยที่
อ้าวมีคำถามมีคำถามทำโทษอะไรคะ
ทำโทษอะไรดีคะพ่อแอนพ่อเอ้ยใช่พ่ออินคิดไว้แล้ว
พ่อแอน
นะคะ
พ่อแอนแบงค์
พ่ออินคิดไว้แล้วนะคะว่าใครแพ้นะกินน้ำปลาหนึ่งช้อน
<laughs>
จะเริ่มยังครับพร้อมยัง
เริ่มแต่ว่าต้องอธิบายก่อนเพราะ
เริ่มเลยนะคะ
เดี๋ยว
ว่าการเล่นเกมครั้งนี้นะคะมันจะมีเขาเรียกว่าไงอะถ้าใครติดตามดีๆเดี๋ยวเราจะมีการเล่นเกมลักษณะนี้เพื่อจะแบบเหมือนหาคนที่ได้คะแนนสูงสุด
ให้ทุกคนเล่นเลยนะคะให้ทุกคนที่ดูคลิปอยู่เนี่ยสามารถเล่นได้แต่คลิปนี้เราจะเล่นกันก่อนนะ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวเราจะกลับมานัดเวลากันอีกทีดังนั้นคลิปนี้มาลองดูกันก่อนว่าทำยังไงนะคะ
ว่าทำยังไงนะคะเดี๋ยวเราก็จะอธิบายไปด้วยแล้วกันเนาะอ่ะวิธีการเล่นขั้นแรกนะคะ
ค่ะ
เขาจะมี password ให้เป็นเกมพิ
เข้าเว็บ
ต้องเข้าที่ก่อนมามาอธิบายให้
kahoot
นะครับเข้าเข้าที่เบราว์เซอร์นะปกติก็คือเข้าที่คา kahoot
ไอที
kahoot it นะเสร็จแล้วอ่ะเขาก็จะเอาเกม PIN ตัวนี้เข้าไปใส่ซึ่งอันนี้เนี่ย ใครก็สามารถเล่นเกมนี้กับเราได้นะนะคะลองเล่นดูดูซิว่าได้สกอร์เท่าไหร่ตอนนี้เลยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวจะเล่นสดๆเลยนะแล้วก็แจกรางวัลนะดังนั้นวันนี้สนุกไปพร้อมๆกันผู้แข่งขันทั้งสองคนพร้อมหรือยัง อ่าตอนนี้จะเห็นได้ว่าเข้ามาแล้วนะทั้งแม่แอนใจร้าย
ใช่ค่ะ
กับเกตไม่รู้นะคะพร้อมไหม
<laughs> พร้อมก็ได
พร้อม้
พร้อมก็ได้
เราจะสตาร์ทแล้วนะคะเอาล่ะคำถามมีเจ็ดข้อนะคะตอบเร็วตอบถูกชนะตอบช้าตอบผิดแพ้นะเอาข้อถามข้อหนึ่งค่ะ
นก
นกปลาแมวหมาควายรวมแล้วมีกี่ขา
โอ๊ย
อ่าเร็วเร็วเร็ว <laughs> อ่า ตอบเร็วเร็วต้องตอบเร็วเร็ว <laughs> อ่าเกตไม่ได้ตอบนะคะ
อ้าวเกิดช้า
อ่ามีมีคนตอบหนึ่งคนเนี่ยสีเขียวอ้าวแม่แอนถูกค่ะ
ใช่ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง next
แม่แอนใจร้าย
ไปอย่าเพิ่ง next ตอนแรกว่าจะให้ดูอธิบายว่าเวลาตอบมันจะตอบยังไงไม่ไม่เป็นไรอะคำถามถัดไปก่อน
อ่า ตอนนี้แม่แอนได้ห้าร้อยแปดสิบสองคะแนนน้องเกดไม่ได้คะแนนค่ะ
แปดสิบสองคะแนนเย้
พร้อมไหมคำถามข้อต่อไป
ปลาสิบวิมันเร็วไปอ่ะ
เอาหนูอาไม่เป็นไรหรอกลองคิดดีๆหนูต้องมั่วเลยเออถ้าไม่ทันแล้วต้องมั่วเลยนะอ่ะพร้อมหนึ่งสองสามข้อที่สองค่ะมีนกเกาะบนต้นไม้เจ็ดตัวนายพรานเอาปืนยิงตายไปสองตัวจะเหลือนกเกาะบนต้นไม้กี่ตัวค่ะ อ่าศูนย์ตัวสองตัวสามตัวห้าตัว ตอบได้ค่ะ
เย้
อ้าว
ตอบก็คือ
ศูนย์ตัว
ศูนย์ตัวค่ะ
ยิงไปทีนกก็บินหมดแล้ว
เพราะว่า <laughs> เอาแม่ตอบอะไร
ห้าตัว
ตอบห้าตัวไม่ใช่ค่ะเพราะว่าเวลา ปืนยิงปุ๊บเนี่ยนกบินหนีหมดเนี่ยไม่เหลือนะ
ป๊าป๊า
<laughs> อ่าตอนนี้สูสีกันแล้วค่ะ
เดี๋ยว
เกตไม่รู้ได้แปดร้อยห้าสิบคะแนนแล้ว
อ่ะป๊าป๊าแป๊บหนึ่ง
ส่วนแม่แอนได้ห้าร้อยแปดสิบสองคะแนน
พักแป๊บหนึ่ง
อืม
บอกว่าให้ตอบเสร็จแล้วรอดูช้อยด้วยนะคะเพื่อจะอธิบายป๊าต้องอธิบายด้วยเวลาคำตอบมันเป็นสีอะไรด้วยนะ
อ่า อ่าเดี๋ยวอธิบายอ่ะผู้แข่งขันนะเตรียมพร้อมนะ
ทำไป
ข้อต่อ
ใคร
อย่าเพิ่ง
ไป
ใครไม่ถูกขึ้นหน้าจอแบบนี้นะ
โอเค
อ่าอ่า ข้อต่อไปค่ะในวันสงกรานต์คนหนึ่งร้อยคนถือทรายเข้าวัดคนละหนึ่งถังแล้วมาเทรวมกันจะมีทรายทั้งหมดกี่กอง อ่าพร้อมนะ พร้อมห้าสิบกองมันจะมีช้อยสีแดงสีน้ำเงินสีเหลือง สีเขียวนะคะโอ้
เย้
ตอบถูกทั้งคู่นะคะ นะ
หนูยังนำอยู่มั้ง
ใคร น้องเกดยังนำอยู่ค่ะเออเกดตอบเร็วอ่ะ
เจ๊ เจ๊กดไวมากเจ๊ได้คะแนนมากกว่าแม่แอนอีกไวกว่าแม่แอนอีกอะ
เออ โอเค คำถามข้อต่อไปเป็นข้อที่สี่แล้วนะคะบ้านเรามีประตูไม้และประตูกระจกกี่บาน
ฟังหน่อย
เร็วเร็วเร็วเวลาจะหมดแล้วแปดเจ็ดหก ห้าสี่
โอ้
สามสองหนึ่งต้องตอบแล้วต้องตอบแล้ว
ผิด
หกผิดหนูตอบ
หก
ห้า
หกบานนะคะเออเนี่ยหนึ่งบานสองบานประตูครัวด้วยประตูนี้ด้วยประตูนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ทำไมอ่ะ แล้วห้องน้ำในห้องอ่ะ
เออวันลืม
ตบกระบาลแยกเลย
เอาเป็นว่าตามใจคนคนนี้กันผิดทั้งคู่
เจ๊ตอบอะไร
ตอบห้า
นี่ไงเออ
ป๊าป๊า คนตั้งคำถามนี่ทุเรศจริงๆเลย
อันนี้ก็ถือว่าเจ้ากันไป
อ่ะเดี๋ยว อธิบายก่อนอย่าเพิ่งกด next ค่ะคือวิธีคำถามนะทำไมเขาจะให้คำตอบเป็นสีเราก็จะต้องมากดสีในมือถืออะไรอย่างงี้ค่ะนะ
นี่ ก็จะเป็นตาม
อ่าโอเคอันนี้ถือว่าเจ้ากันไปตอบผิดทั้งคู่นะพ่ออิน
เจ๊ได้เท่าไหร่
จับผิดเอง โอ้ตอนนี้เกสกับก็คะแนนเท่าเดิมอ่าโอเคข้อต่อไปนะคะข้อที่ห้าครอบครัวเรามีรถรถยนต์ทั้งหมดกี่ล้อ
คะแนนเท่าเดิม
อืมสองล้อสี่ล้อหกล้อหรือแปดล้อค่ะ
เย้
อ่า เราไม่ได้ถามเป็นคันนะคะเราถามเป็นล้อนะอ่ะตอบถูกทั้งหมดทั้งสองคนเลยนะ
ล้อ ไม่ แม่ก็ยังตามอยู่ดี
อ่าใครตอบเร็ว
แม่เร็วกว่า
เกสยังเร็วอยู่ค่ะสอง
เย
สองพันหกค่ะส่วนแม่แอนสองพันสาม
้
เหลือกี่ข้อคะเหลือกี่ข้อคะ
นะคะ เหลืออีกสองข้อป่ะอ่ะ
สองข้อ
ต่อไป ตัวอะไรต่อไปนี้บินไม่ได้นะคะ นกค้างคาวจิ้งจกแมลงปอ ใครจะตอบเร็วกว่า
กดไม่ติดอ่ะ
ใครจะตอบเร็วกว่าคะ
มาเร็วกว่า
มามา
อ่าตอบถูกทั้งคู่นะ
แต่ว่า
แต่
ก็เร็วกว่าเกตแป๊บเดียว้
โอ นิดเดียวฮะตอนนี้เบียดข้อสุดท้ายนะคะ
สาม <laughs> ป๊าป๊าต้องมี
สามสามพันห้าน้องเกรซได้
ป๊าป๊าต้องทำทำเยอะ
สามพันห้า แม่แอนได้สามพันสองฮะอันนี้เป็นข้อตัดสินนะฮะถ้าเกิดว่าใครตอบผิดอาจจะเป็นถึงกับแพ้เลยนะฮะ แม่แอนต้องตอบให้เร็วด้วยนะคะเพื่อจะแซงน้องเกรซนะ ข้อสุดท้ายแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดนิ้วก่อน
พร้อมไหมเฮ้ย
ไม่อยากกินน้ำปลา
อะไรอะไร มือมือเปียกเหรอ
<laughs> มือ กดไม่ติด
มือเปียกเหรออ่าโอเคเอาพร้อมไหม พร้อมไหมเริ่ม A สูงกว่า B แต่เตี้ยกว่า C คำตอบข้อใดสูงที่สุด A B C ยีราฟในสวนสัตว์ ผิดทั้งคู่อ่ะ ป๊าป๊าป๊าถามว่าอะไรอ่ะมาดูทบทวนกันใหม่ A สูงกว่า B แต่เตี้ยกว่า C คำตอบข้อใดสูงที่สุดต้องเดาให้ดีดิต้องอ่านให้จบก่อน
ไม่เห็นเลย คิด
นี่จะเอาเร็วกันใช่ไหม
คิดแต่เออมองไม่เห็นอ่ะ
เอาละมาดูกันว่าใครชนะจบแล้วเจ็ดลูกอ่ะ
คำถามอ่ะเมื่อกี้อะมามาตอบถูกแล้วอีเข้าประตูอ่ะป๊าป๊า
เดี๋ยวเรา อะไร เอาไม่เป็นไรเราถือว่า
ป๊าป๊าต้องกินแทน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
คนทำคำถามเนี่ย
เดี๋ยว อย่างงองแงนั่งลง
คนทำคำถามมาผิดมามาตอบถูกแล้ว
นั่งลง ไม่ไม่อันนั้นอันนั้นถือว่าฟ้าตั้งผิดเองไม่ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นถือว่าอันนี้ อ่ะตอนนี้นะประกาศผลผู้ชนะได้แก่น้องเก ส่วนคนที่จะต้องกินน้ำปลาได้แก่แม่แอนค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแม่แอนจะกินแล้วเป็นไงค่ะ มาแล้วค่ะน้ำปลาค่ะเต็มไปด้วยโปรกีโปรตีนนะคะน้ำปลาแท้ไอโอดีนด้วยนะคะอ่ะโอเคต้องกินทั้งหมดเท่าไหร่นะหนึ่งหนึ่งช้อนใช่ไหมคะ
ไอโอดีนไอโอดีน
หนึ่งช้อนค่ะ
บ้าหรือเปล่า
เอานี่ไงหนึ่งช้อน
นี่ไม่ใช่ช้อน
เอาเหรอนี่อะไรอ่ะนี่ไม่ใช่ช้อนเหรอเอานี่ไหม
อันนี้มันกระบวย
อ่ะสงสารสงสารเอาช้อนให้
เดี๋ยวกรอกปากคน
กระบวย
หยิบออกมาเลย
มาแล้วค่ะเปิดแล้วค่ะเอาดมก่อนค่ะ เอาดมก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอันนี้ดมดูก่อนเป็นไง กลิ่นนี่คาวมากอ่ะอ่ะจะเทแล้วนะคะเกตเกตอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวชน
มันมาแป๊บนึงขอยาดมหน่อย
ป๊าป๊า
เต็มช้อนเนี่ยไม่มีให้
มืออย่าสั่นเด้
อ่าเท่านี้พออ่ะพร้อมไหมโอ้โหเหม็นมากเลยว่ะ
มา
เดี๋ยว
อ่ะโอ้เหม็นสุดๆเลยว่ะ
จะกินเอง กินเอง เดี๋ยวหก
อ่านับนะถอยหลังสาม
เดี๋ยวแป๊บนึง
สอง หนึ่งเข้าปากได้
ใจเย็น
เข้าปากไปเลย
ขอทำใจก่อน
โอ้เหม็นมากเลยอย่าดมเยอะดิกึดกันไปเลย
มากขึ้นไปเลยไม่ไหวว่ะ
เร็วๆหกหมดแล้วมาเออ
หืม
มีมีจิบมีจิบ เดียวเลยเชื่อป้า อย่ากินอย่างนี้มันจะไม่นี่
ไม่ไหว
เร็วๆเร็วๆกึบเลยกึบเลยมามาเร็วต้องกินน้ำตาม
ป๊าต้องพามาไปหาหมอแล้วไตพัง
อ่ะ อ่ะฟืดเลยฟืดเลยเออ เอ้ยกินน้ำโอ้ยน่าสงสารมันไงเค็มปีเลยวะเอาอย่าเละอย่าเละอย่าเละ โอ้
โอ้ย กลิ่นอบอวนเลยปากมากเลยอ่ะ
เป็นไงคะ
ไม่ไหว
โปรตีน สารอาหารเข้มข้นดีไหมฮะ
ไม่ไหว
ฮะไม่ไหว
มาปาก
น้ำตาไหลเลย
ปากมาเหม็นมาก
อ่ะ อ่ะใครใครว่าสนุกโอ้ไม่ไหว
มาเนี่ยมาดมปากกันก่อน
ไม่เอา โอ้โหตายแล้วเหม็น เดี๋ยวไปแปรงฟันด้วยนะอ่ะใครว่าสนุกนะคะก็เม้นบอกนะนะก็คิดว่าเดี๋ยวต้องมีแก้แค้นอีกไหมฮะ
ยาดมหอมกว่าเยอะเลย
ไม่แก้แล้วยอมแพ้
ไม่แก้ ไม่แก้แล้วเหรอฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีเล่นกับคนดูด้วยนะคะถ้าติดตามข่าวสารต่อไปติดตาม
แล้ว ยอม ใช่ค่ะ ก็เอาเป็นว่านะคะดูคลิปนี้ย้อนดูหลายๆรอบว่าการเล่น Kahoot เล่นยังไงดูกฎ Kahoot ดูกฎกติกาให้เรียบร้อยนะคะ
คาฮูด คาฮูด
อ่านะคะหรือว่าจะไปลองเล่นดูก็พิมพ์พินเมื่อกี้ไปนะคะ
เดี๋ยวเราจะมีการ อ่าแล้วติดตามใน status ใน YouTube นะคะเดี๋ยวเราจะอัพเพื่อนัดหมายการเล่น Kahoot นะคะแล้วใคร เล่นแล้วเป็นที่หนึ่งเราจะมีของรางวัลให้
โอเคติดตามค่ะวันนี้บ๊ายบายก่อนดีกว่านะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ยเหม็นมากมาอย่าลืมไปแปรงฟันนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย